สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้สีมานำเสนอรถเป็นแบบคลิปยาวนะครับ รถหกล้อนะครับคันนี้นะครับ สิท้ายรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้พี่น้อง เบิ่งชมนะครับ รถคันนี้เป็น Hino fc4j นะครับ รหัสคัสซี่ FC CJ เป็นรถปี39นะครับ เป็นรถปี39เป็นรถไทยนะครับ เป็นรถไทย แต่ว่าเครื่องคันนี้ ว่างไม่เป็น jo7c 175 แรงนะครับ แจ้งลงเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับ เอกสารชุดโอนครบ สำหรับ รถคันนี้ก็เก็บงานสีใหม่ทั้งคันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวพามาเบิงส่วนของ ภาษี 30 กันยา 66 นะครับ ขาดไปเพึ่ง สิ้นเดือนว่างหันนะครับ เบิงภายนอก ก่อนนะครับ สีเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้า สีฟ้ามิ้นท์นะครับ ส่วนของ รอบๆรถ มาเบิงส่วนของ ภายในนะครับ ภายในรถคันนี้ ภายในกะ ประมาณนี้นะครับ แผงประตู ตัวนี้จะว่าเป็นไฟฟ้านะครับ เป็นหัวไทยที่เป็นมือหมุน นี่ ภายในก็เก็บงานให้ไหมนะครับ เป็นระบบเบรกทิฟฟี่ ระบบเบรกทิฟฟี่นะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ แต่ว่ากับบ่หนักนะครับ บ่หนัก เบาแว้งนะครับพวงมาลัยนี่ แต่กะ บ่ทอ power นะครับ แต่กับบ่ถือว่าหนัก มากมายนะครับ เบิ่งส่วน ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ แผงประตูก็อยู่ครบนะครับ ทำความสะอาดภายในสะอาดสะอาดนะครับ เบาะกับบ่มีขาดนะครับผมไม่สองฝั่ง เก็บงานให้แล้วนะครับ แอร์เย็นนะครับสำหรับคันนี้ แอร์เย็น นี่ ชึบชึบชึบ พามาฟังเสียงเครื่องนะครับบัดนี้ สำหรับ เสียงเครื่องนะครับ สตาร์ทติดง่าย <coughs> เครื่องนี่นิ่มๆนะครับเดินเบาๆ สำหรับควันบ่มีควันขาวควันดำนะครับผม ไม่มีควันขาวควันดำ ตาเคียงแล้วก็สิยกหัวนะครับบัด แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ JO นะครับ JO 7C นิ่มกริบนะครับผม รหัสคัสซี่นะครับ FC4J นะครับ เครื่องดีแน่นอนเลยครับเนี่ย เบิ่งไม้วัดได้เลยนะครับ โอ้ยบอก เปิดบอกพี่น้องเอา เบิ่งหมอน้ำ หมอน้ำก็ว่าเป็นฟองอากาศนะครับน้ำบ่ดันนะครับ ปึ๊บ ยางดีนะครับยางเต็มทุกเส้น เป็นขนาดยาง825 825โอ้หอน เอา เครื่องกระแหงดีนะครับผม มีซึมอยู่ทางหลังนิดนึงนะครับนี่ ยางฝาว่าวนะครับ นิดนึง นอกนั้นก็โอเคนะครับ ยางฝั่งนี้ก็โอเคนะครับ มาเบิ่งส่วนของคัสซี่นะครับ ส่วนของคัสซี่ด้านหน้านะครับเบิ่งก่อน ส่วนของถังทิฟฟี่นะครับ คัสซี่คันนี้ นี่นะครับผมเบิ้งเลยนะครับผม คัสซี่บ่มีผุมีหักนะครับ แต่ก็สาดสีมาแล้วนะครับ สาดสีมาแล้วนะครับ สาดสีกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ พื้นไม้นะครับ พื้นไม้ตรงไม้นะครับ ไม้บ่มีหักจักแผ่นเลย สำหรับยางหลังนะครับ ยางหลังเครื่องท้ายนะครับ ตัวนี้เป็น F อยู่แล้วนะครับ FC นี่เป็น F อยู่แล้ว ส่วนของพื้นกระบะ พื้นกระบะก็สวยงาม ตามท้องเรื่องคอกเล็ก กระบะยาว5 เมตร 50นะครับกระบะยาว5 เมตร 50ส่วนคัสซี่ท้ายนะครับ ส่วนคัสซี่ท้ายประมาณนี้นะครับผม ยางนะครับ ถือว่า ดอกยังเหลือหลายนะครับผม ดอกยังเหลือหลาย นี่ ซี่ฝั่งนี้นะครับ อาจสิมีห้อย ตาหมดตาแมงแน่นะครับผม นี่ข้างนี้นะครับ แต่ก็บ่ถือว่ากินเขา เลิกนาเขียดนะครับ สับนงสับในยังก็ยัง อยู่ดีอยู่นะครับผม สำหรับคัสซี่ตัวนี้ ถังน้ำมันนะครับผม ทุบ ราคาสำหรับราคาคันนี้นะครับ 300,000นะครับ 385,000 บาทนะครับ 385,000 บาทโอ้เขาห่มก่อนครับฮ้อน 385,000 บาทนะครับผม เก็บงานให้ พร้อมใส่แล้วนะครับสำหรับรถตัวนี้ พี่น้องก็สามารถเบิ่งรถตัวจริงได้อยู่ที่สารคามนะครับ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเบอร์โทรกะ 0983816880 นะครับผม 381 6880 0983816880 นะครับโอ้ วินแดดพี่น้อง มาขับกันเบิ้งลองกันเบิ้งได้นะครับผมสำหรับรถคันนี้ รถก็พร้อมใส่งานเลย เอกสารชุดโอนครบสำหรับคันนี้ก็สิ ถ่ายอัปเดตให้เบิ้งอีกนะครับสำหรับคันนี้ เพิ่งเอามายังไม่ได้เก็บงานนะครับ สำหรับรถคันนี้ อันนี้เป็น 7D HO 7D นะครับ HO 7D 195 นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดสิมาแจ้งอีกที่หนึ่งนะครับ ว่ารถเพิ่งเอาเข้ามา ล็อกประตูอยู่นะครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับ อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดหยังก็กดนะครับผม เพื่อสิบ่พลาดรถคันต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาเป็นว่าจบคลิปส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ